สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จะ มารีวิววิดีโอการทำงานของรถไถ kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ปีห้าสามค่ะ สวยค่ะคันนี้เพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้าค่ะขึ้นจะปั๊มแน่นค่ะ นะคะได้รถบ้านเดิมมา เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้นค่ะยางใหม่สี่เส้นค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานบุกตาช้างค่ะผานบุกสี่ใบตาช้าง อ่าคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นค่ะเปิดราคาขายที่ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีทั้งคันค่ะในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และเอกสารครบนะคะคันนี้เล่มเอกสารครบค่ะเป็นรถปีห้าสาม แม่ค้าเปิดราคาขายที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะส่งฟรีภายในสามร้อยกิโลเมตรแรกค่ะ ผานสวยมากค่ะเป็นผานบุกสี่ใบตาช้าง ยางไหมสี่เส้นค่ะ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาค่ะ สวยมากค่ะ ลูกค้าในสนใจค่ะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปักพิกัด จี พี เอส ให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ ลูกค้าใดมาไม่ถูกก็ปักพิกัดมาได้ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ขายรถไถมือสองสภาพดี แล้วก็พร้อมเก็บงานให้ลูกค้าฟรีทั้งคันทุกคันค่ะที่ร้าน แล้วก็ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถ คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ปี ห้าสาม เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ